สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่กวินพามาชมผักบุ้งหน้าบ้านนะคะ ผักบุ้ง ผักบุ้งนะคะ อ้วนมากเลยค่ะ ผักบุ้งในสระหน้าบ้านค่ะ ถ้าภาษามลายูที่มาเลเซียเขาเรียก kangkong นะคะ kangkong ก็คือผักบุ้งค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อ้วนมากเลยค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นพี่กวินก็จะเอาไม้ไผ่นะ นั่นคอยคอยเขาเข้ามาข้างในเนาะ เกี่ยวเนาะ เอาไม้ไผ่เกี่ยว เกี่ยวเข้ามาข้างในแล้วพี่กวินก็จะเก็บที่ริมนี้เนาะ เพราะไม่กล้าลงไปเนาะ อันนั้นนะคะที่ยืดยืดนั่นอร่อยมากเลยค่ะ พี่กวินชอบแบบนั้นเนาะ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะผักบุ้งสวยมากเลยค่ะ Kangkong cantik เสียงไก่ขันอยู่นะคะ ให้ดูใกล้ๆค่ะอ้วนมากเลยค่ะ อันนั้นนะคะ ยอดอ่อนๆนะคะ อันนั้นอร่อยมากเลยค่ะ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับผักบุ้งยามเช้าสระหน้าบ้านนะคะ